สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมศักดิ์ รุจิระยรรยงนะครับ วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้จะเป็นคลิปแรกของรายการศักดิ์แต่ว่าจะคุยนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะเป็นคลิปที่ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทั้งทางด้านวิชาการและก็วิชาชีพนะครับ แล้วก็รวมถึงการศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ซึ่งผมมีของจาก น้องๆนักศึกษานะจากภาควิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางนะครับ เป็นเจ้า simulator นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็น simulator อะไรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
Wave Beats Music.
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
วันนี้ก็จำลอง test เครื่องนะครับ จำลอง simulation ครับของเกมครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวอยากถามนิดนึงว่าไอ้เครื่องเจ้าเนี่ย simulator เนี่ยมันคือ simulator อะไร
ตัวนี้นะครับเป็น simulator นะครับ ชื่อของมันเต็มๆเนี่ย Degree of Freedom นะครับ แต่มันเป็นสาม degree นะครับ
ครับ
โดยเราจะเอามา simulator อ่าตอนนี้เราเป็นการจำลองกับเกมรถแข่งอยู่นะครับ ในอนาคตเราจะเอามาจำลองกับเกมเกี่ยวกับระบบรางก็คือรถไฟนะครับการเดินรถครับครับ
อืม ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมัน มันทำยากไหมมันทำยังไงไหนอธิบายหน่อยดิ
ทำยากครับ ต้องมีความรู้ในเรื่องของระบบ mechanic การดีไซน์ออกแบบ mechanic นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของวงจรไฟ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุม การเขียนโปรแกรมควบคุม การ coding นะครับ การ control ต่างๆ ให้ตัว mechanic กับตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้สัมพันธ์กัน
มันมีประเด็นอยู่ที่ว่าผมทราบมาว่าไอ้เครื่องเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันต้องซื้ออะไรจากต่างประเทศ มันยุ่งยากไหมหรือมัน มีปัญหาอะไรไหม
ครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเราซื้อของจากต่างประเทศมาเนี่ย ความยุ่งยากก็จะเกี่ยวในเรื่องของภาษีนำเข้า ระยะเวลาในการขนส่งที่ที่มีมีระยะเวลาค่อนข้างนาน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เราจึงต้องใช้เวลาในระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยในไทยเราไม่ support หรือ support แต่มีราคาที่สูงกว่า
สูงกว่าครับ
ใช่ครับ
นี่คือน้องนักศึกษานะที่ ช่วยในการไอตัว simulator นี้ ถามนิดนึง ทำไมเลือกทำไอ้เจ้าตัวเครื่องนี้
เกิดจากการที่ผมสนใจใน การควบคุม control ครับ แล้วก็สนใจในเกี่ยวกับด้านการ simulation ครับผม
ทีนี้มันมีคำถามที่คิดว่าหลายคน อยากทราบนะครับ แน่นอนในระหว่างที่เรา ทำโปรเจกต์เนี่ยเคยที่จะรู้ว่าไม่ไหวแล้วมันยากเกินไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วมันเป็นชิ้นงานอย่างเงี้ยเนี่ยเรารู้สึกยังไง
ภูมิใจครับ ถ้าถามว่า เคยรู้สึกท้อหรือว่าเหนื่อยไหม ต้องมีบ้างครับ แต่ว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยการที่เราเข้าหาหรือว่าปรึกษาอาจารย์ครับ และอาจารย์คอยให้กำลังใจครับผมทำให้ตัวชิ้นงานนี้เสร็จออกมาได้ครับ
นั่นก็คือว่าในการทำงานไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับในฐานะนักศึกษาหรือว่า คนทั่วไปเนี่ยผมว่าการมีผู้นำนะคำแนะนำที่ดีก็จะช่วยให้ทุกอย่างมันมันราบรื่นขึ้นนะครับแน่นอนปัญหามันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีคนที่แนะนำนะครับให้คำแนะนำที่ดีนะครับทุกอย่างก็จะสำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สิ่งดีๆที่ทางภาควิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางนะครับได้ ถ่ายทอดได้สร้างนักศึกษาที่ให้มีความมุมานะนะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับทำในสิ่งที่คิดว่าอยากจะทำแล้วก็ทำได้แล้วก็ทำสำเร็จนะครับ สำหรับ อี พี หน้าเรามาดูว่าทางวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์จะมีของปล่อยนะเด็ดๆอะไรให้ทางพวกเราได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ